สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ตำนานจอมยุทธพูดถังซานทุกคนทุกท่านเลยนะฮะ ผมก็หายไปนานมากนะฮะ หลายวันเลยทีเดียว ก็อย่าเพิ่งบ่นกันนะฮะ <laughs> พอดีว่ามันได้ทำอะไรหลายๆอย่างเนาะ ก็วันนี้ก็มาอยู่ในโปรไฟล์ตัวละครของหวังชิวเอ๋อนะฮะ เป็นตัวละครของภาคสองนั่นเอง หวังชิวเอ๋อมีอายุ สิบแปด ปีในร่างของมนุษย์ แต่อยู่ในร่างสัตว์วิญญาณก็คือมีอายุ หนึ่งหมื่นห้าพัน ปีเนาะเพศหญิงนะฮะ เธอได้เข้าร่วมกับโรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะฮะ ฉายาที่ถูกเรียกกันก็คือสาวมังกรทอง และจักรพรรดิมงคลนะครับ พลังวิญญาณระดับ เจ็ดสิบ เปิดตัวครั้งแรกน่าจะประมาณระดับ หกสิบ กว่านะครับ เป็นวิญญาณจารย์สายโจมตีนะฮะ สายเลือดของเธอก็คือเป็นสายเลือดสัตว์วิญญาณเนาะที่แปลงร่างเป็นมนุษย์เหมือนกับเสี่ยวอู่นะฮะ ไปซิ่วซิ่วหวังชิวเอ๋อเองมีมรดกของราชามังกรทองนะฮะ ซึ่งสืบทอดเชื้อสายของราชามังกรทองมานะฮะ วิญญาณยุทธของเธอก็คือมังกรทองนะฮะ ความสามารถพื้นฐานของวิญญาณยุทธนะครับ จะเป็นสายโจมตีนะครับ ความสามารถจะแข็งแกร่งกว่าวิญญาณจารย์ระดับเดียวกันนะครับ คล้ายๆกับคนที่มีวิญญาณยุทธคอนเฮาเทียนเลยเนาะ วงแหวนวิญญาณก็จะเป็นวงแหวนปกติเลยเนาะ สองเหลือง สองม่วง สามดำนะฮะ เพราะว่าระดับยังน้อยอยู่ยังไม่ถึงระดับ เก้าสิบ เนาะ ก็จะมีแค่ เจ็ด วงเท่านั้น หวังชิวเอ๋อเนี่ย เธอเป็นสัตว์วิญญาณชนิดพิเศษนะครับ หลังจากที่เธอเกิด เธออาศัยอยู่ในป่าชิงโต และร่างกายของเธอก็เป็นจักรพรรดิมงคลนะครับ หรือราชสีห์ทองคำสามตา แม้ว่าจะมีอายุเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน ปี แต่ก็เทียบเท่ากับสัตว์วิญญาณอายุแสนปีนะฮะ เธอพิเศษกว่าสัตว์วิญญาณทุกชนิด การดำรงอยู่ของเธอจะนำโชคชะตามาสู่ป่าใหญ่ชิงโต สัตว์วิญญาณที่ฝึกฝนในป่าใหญ่ชิงโต จะมีพัฒนาการที่รวดเร็วกว่าปกติหลายเท่านะครับ และเธอสามารถมีอายุเกินแสนปีได้โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆนะฮะ ถังซานได้นำร่องรอยจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของถังอุถงพร้อมกับหอกมังกรทอง ผนึกไว้ในจักรพรรดิราชสีห์ทองคำสามตานะครับ ในการเชื่อมโยงของเนตรแห่งโชคชะตาระหว่างฮั่วอี้ห่าวกับหวังชิวเอ๋อนะครับ ทำให้หวังชิวเอ๋อมีความทรงจำของฮั่วอี้ห่าว และหวังชิวเอ๋อได้เห็นโลกใบนี้ทุกรูปแบบความงดงามของโลกจากการเห็นความทรงจำของฮั่วอี้ห่าวที่ได้แลกเปลี่ยนกับความทรงจำของเธอ ทำให้เธออยากรู้อยากเห็นและสนใจในโลกภายนอกมากขึ้นนะฮะ ดังนั้นหวังชิวเอ๋อจึงใช้โอกาสเดียวในชีวิตของเธอนะครับ เปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์นะครับ ก็คือการเกิดใหม่เป็นมนุษย์เหมือนกับเสี่ยวอู่เลย แต่ว่าเธอพิเศษตรงที่ว่าไม่จำเป็นต้องถึงอายุแสนปีแค่อายุ หนึ่งหมื่น ปีก็สามารถแปลงร่างได้แล้วอย่างเงี้ยฮะ หวังชิวเอ๋อนะครับ หลังจากการแปลงร่างเป็นมนุษย์ เธอมีใบหน้าคล้ายกับคนที่ฮั่วอี้ห่าวโปรดปรานนะคือนะครับ นั่นก็คือเทพธิดาแห่งแสง และหลังจากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เธอจะสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้เฉพาะในรูปลักษณ์ของราชสีห์ทองคำสามตากับหวังชิวเอ๋อเท่านั้น และเธอใช้สายเลือดมังกรทองในร่างกายของเธอนะครับ จำลอง วิญญาณยุทธมังกรทองก่อนที่จะไปที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์นะฮะเหตุการณ์นี้ทำให้ชะตาชีวิตของเธอเปลี่ยนไปความอยากรู้อยากเห็นของเธอและการเชื่อมโยงของเนตรแห่งโชคชะตาของเธอกับฮั่วอี้ห่าวผ่านหลากหลายเหตุการณ์ทำให้เธอเริ่มหลงรักฮั่วอี้ห่าวในที่สุดนะครับจนสุดท้ายแล้วเธอได้เสียสละชีวิตนะครับบูชายันให้กับฮั่วอี้ห่าวทำให้ฮั่วอี้ห่าวเองก็ได้วงแหวนที่หกนะฮะเป็นวงแหวนของหวังชิวเอ๋อนั่นเองแต่ถามว่าหวังชิวเอ๋อเนี่ยตายจริงๆไหมก็ไม่ตายจริงๆนะฮะจิตสำนึกของหวังชิวเอ๋อเนี่ยหลังจากการบูชายันแล้วก็กลับไปอยู่ในรูปแบบเดิมที่มันควรจะเป็นนะฮะก็คือกลับไปหาหวังตงเอ๋อนะฮะและหลอมรวมกันกลายเป็นถังอู่ทงนะรูปร่างลักษณะของราชสีห์ทองคำสามตานะฮะลำตัวยาวสามเมตรสูงแปดฟุตมีไหล่ปกคลุมไปด้วยขนสีทองแวววาวเป็นชั้นขนสีทองทั้งตัวเหมือนคริสตัลโปร่งใสเต็มไปด้วยเนื้อสัมผัสที่แปลกประหลาดรูปร่างโดยรวมคล้ายกับสิงโตนะครับแต่มีกรงเล็บทั้งสี่เหมือนมังกรนะครับและใต้กรงเล็บของมังกรแต่ละอันจะมีกลุ่มเปลวไฟสีทองปากก็ยาวกว่าของสัตว์วิญญาณประเภทสิงโตอื่นๆและใต้ขนดูเหมือนว่าจะมีเกล็ดทองคำละเอียดนะครับคล้ายกับเกล็ดมังกรนอกจากตาปกติแล้วก็ยังมีตาที่สามที่มีรูม่านตาแนวตั้งนะครับตาปกติทั้งสองข้างเป็นสีทองแต่รูม่านตาแนวตั้งเป็นสีแดงและเป็นสีแดงที่น่าดึงดูดเล็กน้อยนะครับบทบาทช่วงหนึ่งนะฮะหวังชิวเอ๋อได้เข้าร่วมทีมเพื่อจะไปแข่งขันนะฮะทีมวงแหวนที่ห้านะฮะเป็นหัวหน้าทีมของเจ็ดประหลาดสื่อไลเคอร์นะครับในการประลองวิญญาณจารย์ครั้งที่สองนะฮะก็คือพวกฮั่วอี้ห่าวและเจ็ดประหลาดสื่อไลเคอร์ทุกคนกลุ่มแรกนะครับก็คือเข้าร่วมเป็นตัวแทนของสำนักถังนะฮะแล้วทีนี้โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไม่มีตัวแทนก็เลยต้องจัดหาตัวแทนใหม่นะฮะซึ่งหวังชิวเอ๋อก็เป็นหัวหน้าทีมนะฮะและหลังจากการแข่งขันครั้งที่สองเสร็จนะฮะก็ได้เข้าร่วมบททดสอบหุบเขาหยินหยางถามหารักแท้นะฮะ วงแหวนวิญญาณและทักษะวิญญาณของวิญญาณยุทธมังกรทองนะฮะวงแหวนที่หนึ่งระดับร้อยปีนะฮะทักษะที่หนึ่งร่างมังกรทองความสามารถชั้นสีทองที่แข็งแกร่งปกคลุมทั่วร่างกายเพิ่มความแข็งแกร่งวงแหวนที่สองระดับร้อยปีนะครับทักษะวิญญาณที่สองพลังมังกรความสามารถเพิ่มพลังนะฮะวงแหวนวิญญาณที่สามระดับพันปีทักษะวิญญาณที่สามเสียนมังกรทองความสามารถแสงสีทองกระจัดกระจายอยู่ในอากาศมาบรรจบกันทันทีนะครับควบแน่นเป็นหมัดขวาของหวังชิวเอ๋อนะฮะและกลายเป็นหัวมังกรขนาดใหญ่โจมตีศัตรูเป็นเส้นตรงเป็นทักษะโจมตีเดี่ยวเนาะวงแหวนวิญญาณที่สี่นะครับระดับพันปีทักษะวิญญาณที่สี่ระเบิดมังกรทองความสามารถปล่อยระเบิดสามครั้งโดยมีตัวเองเป็นศูนย์กลางนะฮะวงแหวนวิญญาณที่ห้าระดับหมื่นปีทักษะวิญญาณที่ห้ามังกรทองคำรามความสามารถแปลงร่างเป็นมังกรเพื่อโจมตีศัตรูวงแหวนวิญญาณที่หก ห้าหมื่นปีนะครับลิงบาบูนโลหิตนะครับก็คือหลายๆคนอาจจะงงว่ายังไม่ถึงระดับเจ็ดสิบสามารถหลอมรวมกับวงแหวนอื่นได้ไหม หลอมรวมได้นะฮะสัตว์วิญญาณที่เกิดใหม่เป็นมนุษย์สามารถล่าวงแหวนเพื่อหลอมรวมหรือจะปลุกวงแหวนวิญญาณของตัวเองก็ได้นะฮะแล้วแต่นะฮะแต่วงแหวนที่เจ็ดขึ้นไปต้องหลอมรวมจากข้างนอกเท่านั้นนะฮะทักษะวิญญาณที่หกนะครับมังกรทองกระหายเลือดความสามารถตาของหวังชิวเอ๋อจะกลายเป็นสีแดงนะฮะออร่าที่เปล่งประกายราวกับดวงตะวันเล็กๆแผ่ออกมาจากร่างกายของเธอนะฮะเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ วงแหวนที่เจ็ดระดับหมื่นปีนะครับทักษะวิญญาณที่เจ็ดกายแท้วิญญาณยุทธนะครับก็แปลงร่างเป็นมังกรทองนั่นแหละเนาะปกติพื้นฐานเลยนะฮะกระดูกวิญญาณของหวังชิวเอ๋อนะครับกระดูกวิญญาณส่วนขาซ้ายระดับหมื่นปีนะครับได้รับจากลิงหมาป่าทมิฬกายพันธุ์สามพี่น้องนะฮะทักษะกระดูกวิญญาณนะครับเคลื่อนที่พริบตาความสามารถเมื่อเปิดใช้งานสามารถเคลื่อนที่พริบตาได้สิบเมตรและความสามารถพิเศษจะสลับตำแหน่งกับผู้ใช้กระดูกวิญญาณลิงหมาป่าอีกสองคนนะฮะในขอบเขตระยะสิบเมตรเช่นกันนะฮะเหมือนกับเหมือนกับการสลับตัวอะไรอย่างเงี้ยทักษะสายเลือดนะฮะหวังชิวเอ๋อเองก็มีทักษะสายเลือดกับเขาเช่นกันนะฮะทักษะสายเลือดที่หนึ่งนะฮะเนตรแห่งโชคชะตาความสามารถดวงนะดวงตาแนวตั้งของจักรพรรดิสัตว์วิญญาณมงคลครับในฐานะที่เป็นสื่อของผู้ควบคุมชะตาสัตว์วิญญาณในป่าใหญ่ชิงโตที่ซึ่งพลังแห่งโชคชะตาของราชสีห์ทองคำสามตาอาศัยอยู่ดวงตาแนวตั้งนี้ควบคุมพลังแห่งโชคชะตาของสัตว์วิญญาณนะฮะและโชคชะตาของคนรอบข้างด้วยเนาะทักษะสายเลือดที่สองความภูมิใจของทองคำความสามารถด้วยลมหายใจของสายเลือดมังกรทองเมื่อใช้พรสวรรค์ความภาคภูมิใจของทองคำสามารถควบคุมจำนวนสัตว์วิญญาณได้ชั่วคราวโดยที่มันจะไม่จู่โจมนะฮะทักษะสายเลือดที่สามการรับรู้ทองคำความสามารถทำให้ความเข้าใจบางสิ่งบางอย่างง่ายขึ้นนะฮะทักษะล้อมรวมนะฮะทักษะล้อมรวมที่หนึ่งการแปลงร่างผีเสื้อมังกรม่วงทองผีเสื้อมังกรแห่งแสงนะฮะถังอูถงบวกกับจักรพรรดิดีแมงป่องน้ำแข็งหยกหัวอี้ห่าวบวกกับมังกรทองหวังชิวเอ๋อบวกกับค้อนเห้าเทียนถังอูถงนะครับหรือหวังตงเอ๋อบวกกับเนตรวิญญาณของหัวอี้ห่าวหัวอี้ห่าวเป็นผู้ควบคุมหลักทักษะหลอมรวมที่สองมังกรคำรามแห่งโชคชะตาจักรพรรดิแมงป่องน้ำแข็งหัวอี้ห่าวบวกกับเนตรวิญญาณของหัวอี้ห่าวบวกกับมังกรทองหวังชิวเอ๋อหัวอี้ห่าวหวังชิวเอ๋อเป็นผู้ควบคุมหลักนะครับความสามารถเมื่อทั้งสองแนบชิดกันแสงประหลาดบิดเบี้ยวภายในรัศมีหลายร้อยกิโลเมตรเต็มไปด้วยรัศมีสีทองโดยสมบูรณ์ปรากฏดวงตาแนวตั้งสีทองลอยอยู่บนอากาศและร่างของหัวอี้ห่าวดูเหมือนจะพังทลายกลายเป็นกระแสลมสีทองลอยไปหาหวังชิวเอ๋อทุกๆอนูของแสงสีทองจะประกายระยิบระยับร่างของหวังชิวเอ๋อก่อตัวเป็นชุดเกาะอกสีทองนะครับและมีมวลลายน้ำแข็งวิจิตาแนบอยู่บนหน้าผากของหวังชิวเอ๋อเป็นดวงตาแนวตั้งที่ส่องประกายนะฮะคำพิพากษาแห่งโชคชะตาในการโจมตีแต่ละครั้งจะมาพร้อมกับการตัดสินชะตากรรมซึ่งสามารถส่งต่อความโชคร้ายตลอดชีวิตให้กับเหยื่อได้นะครับการใช้พลังวิญญาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้ง และผู้ที่กลายเป็นชุดเกราะจะแบกรับพลังโจมตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะทักษะหลอมรวมที่สามนะฮะผีเสื้อมังกรทองนะฮะค้อนเห้าเทียนถังอูถงบวกกับผีเสื้อเทพธิดาแห่งแสงบวกกับมังกรทองนะครับความสามารถสองในหนึ่งเดียวความแข็งแกร่งระดับมหาปราชญ์วิญญาณนะครับเมื่อใช้ทักษะนี้แล้วจะแข็งแกร่งเท่ากับมหาปราชญ์วิญญาณเนาะตอนที่หวังชิวเอ๋อหลอมรวมทักษะนี้เธอยังไปไม่ถึงระดับมหาปราชญ์วิญญาณนะฮะหอกมังกรทองของหวังชิวเอ๋อนะครับในแดนเทพเมื่อเทพมังกรถูกแยกออกเป็นราชามังกรเงินและราชามังกรทองโดยอดีตเทพซิวหลัวนะครับราชามังกรเงินหนีไปที่ป่าใหญ่ชิงโตและราชามังกรทองถูกผนึกไว้ในแดนเทพกระดูกซี่โครงที่ สี่สิบเก้า ของราชามังกรทองกลายเป็นหอกนี้นะครับและคงอยู่ในแดนเทพมาโดยตลอดต่อมาถังซานมอบให้กับลูกสาวของเขานะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสัญญาว่าคราวหน้าจะมาบ่อยๆนะครับบ๊ายบาย